สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะคลิปนี้ก็ตอบคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี สั้นๆนะครับก็ทำคลิปลงไปแล้วทำแล้วทำอีกนะครับกับเรื่องของการดูสัญลักษณ์บนแหวนนะครับก็นะครับโดยปกติแล้วที่แหวนจะมีอักษรกำกับมานะครับ R R หรือว่า อาร์ เอ็น นะครับ R หรือว่าตัวอักษรตัวเดียวนี่ก็จะเป็นแหวนตัวบนนะครับ ถ้าเป็นอักษรสองตัวก็คือแหวนตัวล่างแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีตัวอักษรกำกับมาให้ดูขอบด้านนอกของแหวนนะครับขอบด้านนอกของแหวนแหวนตัวบนจะโค้งมนแหวนตัวล่างจะเป็นเหลี่ยมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ให้ดูเป็นแนวทางให้ฟังเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามาก็ดูคลิปให้จบหน่อยนะครับพี่น้องนะอ่าแหวนตัวบนมีอักษรกำกับเพียงตัวเดียวแหวนตัวล่างมีอักษรกำกับสองตัวแหวนตัวบนขอบโค้งมนแหวนตัวล่างขอบนอกเป็นเหลี่ยมนะครับให้สังเกตง่ายๆตามนี้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนก็แล้วแต่แต่บางครั้งบางทีเราก็ต้องดูที่ความลึกความกว้างของร่องแหวนกำกับไปด้วยควบคู่กันไปกับขนาดของแหวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันครับสวัสดีครับ